ตกผลึกประเทศไทยตอนที่ 21 เมื่อชนชั้นกลางกำลังหายไป บทสรุปผู้บริหาร อนาคตของประเทศไทยขึ้นอยู่กับว่า เราจะยอมรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่เอื้อให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลงหรือเราจะลุกขึ้นมาสร้างระบบที่เป็นธรรมให้กับทุกคน ทางเลือกอยู่ในมือพวกเรา ประเทศไทยเคยเป็นประเทศที่มีชนชั้นกลางเข้มแข็งธุรกิจขนาดเล็กและกลาง SME เคยเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจประชาชนมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวและหลายคนมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการแต่วันนี้โครงสร้างเศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนไปกำลังบีบให้ชนชั้นกลางค่อยๆหายไปแล้วอนาคตของพวกเราจะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าจากสมชาย เจ้าของกิจการร้านกาแฟ สมชายเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เปิดกิจการมาได้ 5 ปีมีลูกค้าประจำมากมาย และเคยคิดว่าธุรกิจของเขาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งบริษัทแฟรนไชส์กาแฟรายใหญ่ เข้ามาเปิดสาขาใกล้ๆร้านของเขาพวกเขามีทุนมากกว่าสามารถตั้งราคาถูกกว่าร้านของสมชายได้ลูกค้าเริ่มลดลงรายได้ลดลงแต่ค่าใช้จ่ายยังคงเดิม เขาพยายามหาทางรอดลดราคาสู้ขยายเมนูและโปรโมชั่นแต่ก็ยังสู้บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ไหวสุดท้ายสมชายต้องปิดร้านและหางานใหม่ จากเจ้าของธุรกิจเขากลายเป็นลูกจ้างของบริษัทเครื่องดื่มรายใหญ่ที่เคยเป็นคู่แข่งของตัวเอง เรื่องเล่าจากนิดเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ นิดเริ่มต้นธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์เมื่อ 5 ปีก่อน ด้วยการนำสินค้าแฟชั่นมาจากโรงงานและขายผ่านโซเชียลมีเดีย ช่วงแรกเธอขายดีมาก และสามารถขยายธุรกิจจนมีทีมงานเล็กๆ แต่เมื่อแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซรายใหญ่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นร้านค้ารายเล็กต้องเผชิญกับค่าธรรมเนียมแพงๆและการแข่งขันกับร้านค้าที่สามารถกดราคาต่ำกว่านิดพบว่ากำไรของเธอลดลงเรื่อยๆสุดท้ายเธอต้องเลิกกิจการและกลับไปหางานประจำอีกครั้ง เรื่องเล่าจากอนุชา พนักงานออฟฟิศ อนุชาเป็นพนักงานประจำในบริษัทเอกชนเขาทำงานด้านการตลาดมานานกว่า 10 ปีและเคยได้รับการเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือนอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทเริ่มลดต้นทุน โดยการตัดโบนัสและสวัสดิการบางปีไม่มีการปรับเงินเดือนแม้ค่าครองชีพจะเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนั้นบริษัทเริ่มใช้เทคโนโลยีและซอฟต์แวร์อัตโนมัติเพื่อแทนที่งานบางส่วนทำให้ภาระงานของอนุชาเพิ่มขึ้นโดยที่รายได้ยังเท่าเดิม หรือในบางกรณีบริษัทเลือกที่จะจ้างพนักงานสัญญาจ้างแทนพนักงานประจำเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเมื่อบริษัทตัดสินใจลดจำนวนพนักงานอนุชาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลิกจ้างแม้จะมีประสบการณ์แต่เขาพบว่าการหางานใหม่ยากขึ้นเพราะตลาดแรงงานเต็มไปด้วยคนที่ถูกเลิกจ้างเช่นกัน บทที่ 2 ทำไมชนชั้นกลางถึงกำลังหายไป 1. การผูกขาดของทุนใหญ่ บริษัทขนาดใหญ่มีอำนาจทางการเงินสูงสามารถซื้อกิจการเล็กๆ หรือใช้ราคาต่ำเพื่อกำจัดคู่แข่ง พวกเขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนและสิทธิพิเศษ ที่ผู้ประกอบการรายย่อยไม่มีทำให้ SME ต้องล้มหายตายจากไปนอกจากนี้ยังมีอิทธิพลทางการเมืองทำให้กฎหมายหลายฉบับเอื้อประโยชน์ให้กับทุนใหญ่ 2. ค่าครองชีพสูงแต่รายได้ไม่เพิ่มขึ้น ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นทุกปีทั้งค่าอาหารค่าที่อยู่อาศัย และค่าการศึกษาแต่รายได้ของชนชั้นกลางแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงส่งผลให้คนที่เคยมีฐานะปานกลาง ต้องลดระดับชีวิตลงเช่นในอดีตครอบครัวชนชั้นกลางอาจสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้แต่ปัจจุบันราคาที่อยู่อาศัยสูงขึ้น จนกลายเป็นภาระที่หนักเกินไปทำให้หลายครอบครัวต้องหันมาเช่าแทน 3. ระบบเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม กฎระเบียบหลายอย่างเอื้อให้บริษัทยักษ์ใหญ่ได้เปรียบ SME เช่นภาษีการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ และการอนุญาตให้ขยายกิจการทำให้ธุรกิจขนาดเล็กแข่งขันยากขึ้นอีกทั้งการทุจริต และระบบอุปถัมภ์ในภาครัฐยังทำให้เกิดการกระจายโอกาสที่ไม่เป็นธรรม 4. การลดลงของโอกาสทางธุรกิจ เมื่อธุรกิจขนาดกลางและเล็กลดลงคนที่เคยเป็นเจ้าของกิจการต้องเปลี่ยนมาทำงาน เป็นลูกจ้างโอกาสที่จะเติบโตทางเศรษฐกิจของประชาชนถูกลดลงเรื่อยๆ ส่งผลให้เกิดสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงขึ้น และคนรุ่นใหม่ก็มีโอกาสน้อยลงในการสร้างธุรกิจของตัวเอง บทที่ 3 การปรับตัวของชนชั้นกลาง 1. พัฒนาทักษะให้ทันยุค เรียนรู้ทักษะด้านเทคโนโลยีเช่นการเขียนโปรแกรม AI และ digital marketing ฝึกฝนทักษะที่เครื่องจักรแทนที่ไม่ได้เช่นความคิดสร้างสรรค์การแก้ปัญหา และการบริหารจัดการ เรียนรู้การลงทุนและการสร้างรายได้หลายช่องทาง 2. การสร้างโอกาสใหม่ หาธุรกิจที่สามารถแข่งขันกับบริษัทใหญ่ได้เช่นธุรกิจที่มีความเฉพาะตัวสูง Niche Market ปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัล เช่นการสร้างคอนเทนต์การขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ร่วมมือกันสร้างเครือข่ายของธุรกิจรายย่อยเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง บทที่ 4 ข้อเสนอนโยบายรัฐบาลเพื่อฟื้นฟูชนชั้นกลาง 1. สนับสนุน SME ลดภาษีสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก เพิ่มโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ออกนโยบายคุ้มครองธุรกิจขนาดเล็กจากการผูกขาด 2. ปรับปรุงตลาดแรงงาน ปรับค่าแรงให้สอดคล้องกับค่าครองชีพ เพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะให้กับแรงงาน ควบคุมการจ้างงานแบบสัญญาจ้างให้เป็นธรรม 3. ส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สนับสนุนการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้ทุนการศึกษาสำหรับสายอาชีพที่ขาดแคลน ส่งเสริมการฝึกอบรมและ reskill ให้กับประชาชน